สวัสดีนะครับวันนี้พี่ดิวก็มาตามหาพี่ออยนะครับซึ่งแบบวันนั้นอ่ะที่พี่ดิวช่วยเหลือพี่ออยอยู่เนี่ยตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังหาเบาะแสหาตัวพี่ออยอยู่นะครับเพราะว่า คือดิวรู้สึกว่าแบบตอนนี้คนติดตามพี่ออยเยอะมากแต่ว่าวันนั้นดิวไม่ได้ขอเบอร์โทรไปแล้วก็มี แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าอยากอยากอยากให้ อยากเจอพี่ออย EP สองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองมาตามหาที่ที่ดิวเคยมาช่วยเหลือพี่ออยดูนะครับเพราะว่าชุมชนที่เนี่ยจะเป็นแบบชุมชนแบบ คนเก็บของเก่าขายอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ดิวอ่ะจะหาพี่ออยเจอหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่มีเบาะแสอะไรเลยนะครับ ไม่มีเบาะแสอะไรเลยแต่พี่ดิวจะลองเดินเดินถามหา คนแถวเนี้ยเพราะว่าตอนที่ ดิวช่วยเหลือพี่ออยใช่ไหมครับแล้วพี่ออยชี้ไปบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านแถวแถวเนี้ยแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอหรือเปล่า ตอนนี้มี น้องเลขาไปถามอยู่ว่าแบบ
ได้ได้ได้
ใช่ รู้จักดิวใช่ไหมพี่กุ้ง
อ่า
เดี๋ยวดิวมาอุดหนุน
อ่า
ตอนนี้ถามพี่กุ้งพี่กุ้งรู้จักพี่ออยอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าที่อยู่เขาอยู่ตรงไหนทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะมากินก๋วยเตี๋ยวพี่กุ้งวันพรุ่งนี้ด้วย
อ่า
ได้เลย
อ่า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวพี่กุ้ง
อ่าอ่า
เปิดเจ็ดโมงถึงบ่ายสองใช่ไหมพี่กุ้งแต่วันนี้ปิดร้านแล้วไง
อ่าอ่า อ่าวันนี้ปิดอ่า
ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเบาะแสกันว่าเราจะเจอพี่ออยหรือเปล่าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวโทรหานะคะค่ะ
ใช่ ตอนนี้ให้น้องเลขาไปถามอยู่นะครับว่า รู้จักพี่ออยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราตามหาเบาะแสก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอพี่ออยหรือเปล่า
บอกไปฝากเบอร์ละ
สรุปแล้วก็ ป้าแกเคยเห็น แต่ไม่ได้รู้ที่อยู่ชัดเจน
เคยเห็นแต่แกบอกว่าไม่ได้อยู่แถวไม่ได้น่าจะไม่ได้อยู่โซนนี้
อ๋อโอเค ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ รายการนี้เป็นรายการ <laughs> คนค้นคนนะครับแฟนคลับเราจะเจอไหมนะครับเดี๋ยวเรา
เรียว วิเศษสุขซอยวิเศษสุขอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเรารอติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
พี่เห็นเอากล้องพี่เห็น
นี่นี่นี่รอรอแล้วพ่อรถจอดอยู่นี่
ว้าย ทุกคนวันนี้พี่ดิวมาหาพี่ออยนะครับ อันนี้รถพี่ออยใช่ปะ
โอเคนั่งอยู่นี่นี่นั่งอยู่
ใช่ไหมไหนอุ้ย
นั่นไง
น่ารักอ่ะ เออ
เดี๋ยวนะพี่จะลงฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวนะพี่จะลงฝั่งนี้แหละ ได้เดิน
พี่ออยสวัสดี เป็นไง
ดีใจยังเลย
สบายดี
สวัสดีครับ
คือดิวอะตามหาพี่ออยมาสองวันแล้ว เพราะว่าแบบแฟนคลับแบบว่าเดี๋ยวเอาพี่ออยไปลงใน TikTok ใช่ไหม แล้วแฟนคลับก็ชมพี่ออยบอกเออพี่ออยทำมาหากินสุจริตอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไปเก็บมาแล้วเหรอ
ว่าจะไปขายอ่ะ
อ๋อมัน
ยังไม่ได้ไปอ่ะ
คือพวก
รอดิวอยู่
โอ้ ไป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 ขายไปขายมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่ออย
อะไรอ่ะ
ที่เขารับซื้ออ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
นู่น
อ๋อ
ฝั่งนู้นจ้ะ
วันนี้แต่งตัวน่ารักจัง กินข้าวยังพี่ออย
กินแล้ว
เอาวันนี้เอาไปขายด้วยกันปะ
ได้
เดี๋ยวดูไปติดตาม ทุกคนเรามาดูกันว่าวันนี้พี่ออยจะขายของเก่าได้เท่าไหร่นะคะพี่ออยมาเก็บตั้งแต่กี่โมง
เก็บตั้งแต่เช้า แต่ว่าพี่ต้องไปแพ็คก่อน
อ๋อ แฟนพี่ออยมาไหม
มาค่ะ
อันนี้อันนี้ใคร
แฟน
อันนี้แม่แม่แฟน
แม่แฟนค่ะ อันนี้แฟนค่ะ
อันนี้แม่ อ๋อ
อ๋ออืม
ที่บอกว่าแฟนพี่บอกพี่ออยป่วยใช่ไหม
ใช่เขาป่วยอ่ะ
อืม
ป่วยไม่สบายเหรอครับ
เป็นพิการประเภทสี่
อ๋อ สมอง
พฤติกรรมเป็น พิการทางพฤติกรรม
ครับ
นี่แหละเขาเป็นอย่างพิการ
อ๋อ อันนี้แม่ยาย
แม่ย่านี่แม่ย่าเขาอยากมา
แม่ย่าแม่ย่า
น่ารักมาก
เขาอยากมาเห็นดิว
วันนั้นพี่ออยได้พูดให้ฟังไหมครับ ว่าเจอแบบ
ฟังเขาเขาเข้าไปดูตลอดเขาจะค้นหาเลยแม่
คนได้เกือบโดนหลอก
อ๋อ
แต่ว่าดิวมันมีแบบมี
เกือบโดนหลอก
หลายอย่างเนาะ
เพจปลอมเยอะ
ครับ
มีคนแบบว่าอะไรนะ
ใช่
นะ
อาไปไปดูกันทุกคนวันนี้ ให้ทุกคนทายนะครับ ว่าวันนี้พี่ออยจะขายขายขยะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้เจอแม่แฟนพี่ออยด้วยแล้วก็แฟนพี่ออยด้วยน่ารักอ่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือแฟนคลับอ่ะ request มาบอกว่าอยากอยากเห็นพี่ออยอีกอย่างเงี้ยพี่ดิวก็เลยมา ติดต่อมามาตามหา
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวรถก่อนแม่
พี่ออยเชื่อไหมแฟนคลับเขาน่ารักมากเลยนะเขาติดตามพี่ออยเขาบอกว่าอยากเจอพี่ออยอีก
เนาะ อ๋อดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารัก เพราะว่ามันจะมีที่ขายขยะอยู่ตรงนั้นทุกคน
ใช่
ไกลนะคะ
ได้ครับชิวๆครับ
ก็เลยไม่ได้กลับมาเลย
จริงๆอ่ะดิวอยากมาช่วยพี่ออยเก็บขยะตอนแรกแล้วก็แบบว่าตอนนี้จะขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับ ว่าพี่ออยกับครอบครัวจะขายของเก่าได้เท่าไหร่นะครับ ใครทายถูกนะพี่ดิวมีรางวัลให้ ได้กี่บาท ทุกคนไปดูกัน เพราะว่ามันจะมีที่รับซื้อเหรอครับ ก็คือแบบ เก็บเสร็จก็
ลงลงเก็บไอ้ไอ้ไอ้ต้องไปซื้อรับซื้อที่ไอ้ ของเก่า
อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ออย
ใช่
ที่เราเจอกัน นี่ตรงนี้ครับที่เราเจอพี่ออย
ตรงนี้ค่ะเข็นรถมายังมองเห็นหน้าน้องดิวเลย
เออ
แล้วเจออยู่ตรงนี้ ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะมาหาอีกเนี่ย
<laughs> พี่ออยคิดไหมว่าเพราะว่าวันนั้นไม่ได้เอาเบอร์โทรกันไว้
ไม่คิด ใช่ไม่คิดออยไม่คิดเลยพี่ไม่คิดเลย มีแต่คนบอกว่าเออไปเข็นไป
อ่า
เดี๋ยวเขามาหาอีกโอ้ยเขาไม่ได้มาหาหรอก
อ่า
เขามาแล้วประมาณนี้ไม่ได้ว่า
ครับ
อ่าวันนี้ไม่เข็นสองไม่เอาแฟนมา
อ่า
มาค่ะ
อ๋อเดินอยู่หลัง
นี่แหละสามนั่นแหละวันเนี้ย
<laughs> นี่นะครับพี่ออยก็เก็บขยะเสร็จแล้ว เก็บของเก่าก็เอาเอามาขายที่นี่ทุกคน ขายที่นี่ทุกวันเลยเหรอพี่ออย
ใช่ค่ะ รถเข็นอย่างนี้ทุกวัน
อ๋อ คือมีคนที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะบอกพี่ออยว่าวันวันที่ดิวอะช่วยเหลือพี่ออยแต่พี่ออยก็มาเก็บ
ใช่
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเห็นพี่ออยมาเก็บ วันที่พี่ดิวเอาเอาตังค์ให้พี่ออยอ่ะพี่ออยก็ขยันทุกวันเลยทุกคน
เก็บทุกวันค่ะหลังจากนั้นก็เก็บทุกวันเลยค่ะ
เออ แล้วสวยด้วยนะวันเนี้ยแต่งตัวน่ารักด้วยวันเนี้ยทุกคน ทายกันว่าจะได้เท่าไหร่ เบียร์ว่าได้เท่าไหร่
หรือว่า
พี่ว่าสี่ร้อย
เดี๋ยวว่าสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยกว่าบาท
อ๋อ
สองร้อยกว่าบาท
เหรอครับ ถ้าพี่ออยตีราคาเหรอ พี่ออยทายสองร้อย
ใช่สองร้อยกว่าบาท
อ่า พี่ออยทายสองร้อย พี่ออยก็จะมีวันหยุดไหมมีวันหยุดไหม
แล้วแต่เราหยุดเองแต่ไม่หยุดอ่ะ
แล้วแต่ อ๋อไม่หยุด
ตอนเช้าตอนเย็นแบบ พอไม่ได้ไป ขนส่งตอนตอนเย็นอย่างนี้ใช่ไหมตอนเช้าก็ไป
มีคนชอบพี่ออยคำหนึ่งที่บอกว่า อาชีพเนี้ยอาจจะดูไม่ได้มีเกียรติมีอะไรมากมาย แต่สำหรับดิวนะมีเกียรตินะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไปปล้นใครเราไม่ได้ไปทำ
ใช่เราหากินเองของเราแบบว่าหาแบบ
สุจริต
อืม
เป็นอาชีพที่มีเกียรติอาชีพหนึ่งนะครับ แล้วแบบบางทีนี่คือแบบทำให้เรามีกินทุกวันทุกคน
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
พี่ออยอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับเม้นพี่ออยเยอะมาก
ดีใจค่ะ เหรอ <laughs>
แล้วก็แบบเขาบอกว่าพี่ออยเป็นเป็นแรงบันดาลใจ
ขอบคุณค่ะ เชื่อไหม
นี่
เชื่อไหม
ได้สองร้อยห้าบาท
เชื่อไหม สองร้อยห้าบาท
อ๋อ
สองร้อยห้าบาทค่ะพี่ออยบอกว่าสองร้อยอ่ะ
แต่เป็นแบบเป็นเงินที่สุจริตมากๆอ่ะทุกคน วันนี้นะครับขายขยะได้สองร้อยห้าบาท ทุกคนตอนนี้นะครับพี่ดิวพาพี่ออยมา มาแบบมาห้างมาแมคโครนะครับ น่ารักมาก เดี๋ยวไปรอติดตามกัน